พี่มาร้องเพลงฉ่อยนะแม่โฉมฉิน ไวๆสวยจริงคนดีพี่อยากรู้ ว่าน้องนั้นอยู่หมู่ไหนขัดหน้าทาแป้งปากแดงคิ้วดำดูหรือช่างทำเสียจนอ่อนวัยชอบหรือไม่ชอบตอบมาสักทีชอบหรือไม่ชอบตอบมาสักทีอย่ามายืนแอน
แอนอะไรคะ แอนอะไรคะ ลงให้ดี
อย่ามายืนแอนอะไรกันดีเว้ย อย่ามายืนแอนพุงกันอยู่ทำไม
เอชา เอชา ชา ชาชา
อร่อยแน่
โอ้ย ฟังหนุ่มสูงวัยใจกล้า มายืนร้องท้าให้ตอบไป เอาวะเอาเหวยละพอเตยต่ำเตี้ยวันนี้หนีเมียละมาทำเสียงใส
เมียให้มาแล้ว
น้องนี้อยู่ละที่หมู่สอง ความสวยไม่เป็นรองอะใครใคร ปากคอเลาะร้ายจังเลยพี่น้องจะยืนแอน
เดี๋ยวเดี๋ยวแอนอะไรเร็ว
ก็พุงอะนะทำไม
รอบตัวไปเอ
ชา เอชา ชา ชาชา
อร่อยแน่
แม่ห้ามคำอย่าทำเมินเฉยเรามานั่งเข่าเกยคุยกันใหม่ ที่อยู่บ้านไกลได้มาพบหน้านึกถูกชะตาต้องใจ บุพเพนำพาให้มาพบกันอย่าตัดสัมพันธ์สิ้นเยื่อใย ที่เอารักมาเกย เอาเขยมาฝากที่แบกรักมาไกล เอาเขยมาฝากไม่ต้องโอสองกลีบเนื้อนิ่ม ที่ขอชิมได้ไหม
เอชา เอชาเรามาเจอกันเกสรแห้งพอเราดวนกลีบแดงเราจะรักกันไม่ได้ ก่อนนี้ไม่พบพานเจอกันเมื่อยังสาว ไปมุดหัวอยู่ที่ดาวดวงไหนมาเจอกันวันนี้ท่าทีเท่าที่เห็นพี่ก็อยู่ในเกณฑ์และผู้สูงวัยอีตอนกำยำล่ำสันก็ไปฟันกับคนอื่นตอนนี้กระสุนปืนเหลือสักเท่าไหร่
ยังเหลือมั่งนิดหน่อย เขา เอาไว้ยิงปีใหม่ยิงลอยกระทงแล้วก็ยิงสงกรานต์
โอ้โห กว่าจะกว่าจะได้ยินสักครั้งหนึ่ง พอหนุ่มสูงวัยพอไม้ใกล้ฝั่งมันไม่มีทางเราจะรักกันได้
ทำไมรักกันไม่ได้
ก็ส้มโอสองกลีบมันรีบลง แล้วเนื้อในไม่แจ๋วอย่ามาชิมเลยพี่ชาย
เอชา
ชา เอชา ชา
ชาชา
ชาชาชา อร่อยแม่
เหี่ยวหูฮีแต่ข้างในยังดีฉันก็เอาได้
เอชา
เอชา ชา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  อร่อยแม่
เหี่ยวก็จะเอาไหม
ข้างในข้างในยังมี
พี่เดินหน้าไม่หยุดฉุดไม่อยู่พูดไม่เข้าหูละตะแบงไป ถ้าพี่เต็มที่แล้วจะลีรออะถ้าพี่เต็มที่แล้วอย่าลีรอให้พี่ไปนั่งจอจอที่กอตะไคร้
เอชา เอชา ชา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  อร่อยแม่ แก่แฟงแก่แตงน้ำเต้าเปลือกนอกมันเน่าเขาก็เอาเม็ดใน แก่เกี้ยวแก่ค้นแก่จนหนังเหี่ยว แก่จนกลับ กลับไม่ว่าไงอะว่ามาเลย
โอ้โงโงโอโองงอยมาแม่สาวหมู่หนึ่งและแม่เนื้อทองพี่ได้ยินข่าวน้องแล้วพี่ก็ตกกระใจ เขาลือกันไปเขาลือกันมาฟังแล้วน้ำตาพี่ก็แทบไหลเขาลือแม่สำลิดตายเมื่อปลายเดือนยี่ โดน
โดนอะไรคะโดนอะไรพูดดี
โดน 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 โดนโดนตุ๊กแกกัดที่ตาย
เอชา เอชา ชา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 
อร่อย
อร่อยแม่ ชาวบ้านนั่นเป็นงานของพี่
ใช่
ไอเรื่องไม่ดีแล้วก็พูดกันไป พี่สงสัยใครรู้
อยากดู
ก็มุดหัวเข้าไปดูข้างใน ได้
เอ
เอชา เอชา ชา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  อร่อยแม
โอ้ยจะมุดเข้าไปพระเจ้าพระจีวรบินหมดเลยสิ
่
น้องอยู่แม่ลาน้องก็ใจไม่ดีได้ฟังข่าวพี่แล้วก็ใจหายเขาลือว่าพี่ตายเมื่อปลายเดือนหกโดนทางคกกัดกะกะ
อะไร
กะ กะกะโหลกตายเอ
เอชา
ชา
เอชา ชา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  อร่อยแม่
เอ ยข่าวไม่ชัวร์น้องอย่าแชร์อย่าเผยแพร่ต่อไป ของพี่ยังอยู่ครบไม่บกพร่อง พี่ขอรับรองว่ายังใช้งานได้ เอชา
เอชา เอ
เอชา
ชา ชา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  อร่อยแน่
นี่นี่นี่
ตกสงกรานต์นี่ได้ใช้เลยนะ
เอ้ยเอ้ย อ่ะ ของวัดคือว่าน้องตายเดือนสี่ ถูกปลาช่อนกัด
ฮะ
เฮ้ยขอโทษ
การอะไรนี่
เฮ้ย
สอบตตุ๊กเขาเขาขนเขาเก็บไปหมดแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย
การอะไร
ตายเมื่อปลายเดือนสี่ปลาช่อนกัดนี่ลงกันดีวะ
ลงลงให้ดีนะ
เพราะเลยว่าน้องตายเมื่อปลายเดือนสี่ถูกปลาช่อนกัด พี่ตายเอชา
เอชา เอ
เอชาชา
ชา ชา ชาชาชา
ชาชา หน่อยแม่
อร่อยแน่ เอ้ยปากคนนะยาวยิ่งกว่าปากกา น้องอยู่แม่ลาแล้วไม่เป็นอะไร ของน้องหนังเหนียวพี่ไม่ต้องกลัว ของของน้องมันเหนียวพี่ไม่ต้องกลัวปลาช่อนกี่ตัวก็ทำอะไรไม่ได้ เอชา เอชา
รำวงเมืองสิงห์บุรี รำวงเมืองสิงห์บุรี วันนี้มารำวงกัน รื่นเริงบันเทิงเสียงเพลงบรรเลงจังหวะมันมันฟ้อนรำพร้อมกัน ดังสวรรค์เมืองสิงห์บุรีฟ้อนรำพร้อมกัน ดังสวรรค์เมืองสิงห์บุรี